คือเรื่องแบบนี้คุณอันธิยามันเหมือนกับการ กระทบกระทั่งกันในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
นะคือก็เข้าใจนะสสใต้พลังประชารัฐเนี่ยมีกระแสมาตลอดตั้งแต่ตั้งนานแล้วว่าได้สสมาตั้งเยอะ
ค่ะ
ไม่มีเก้าอี้ครม.เลยอันนี้ตามหลักคณิตศาสตร์การเมืองนะได้สสมาตั้ง10 กว่าคนเนี่ย ไม่ได้รัฐมนตรีสักเก้าอี้หนึ่ง
แล้วเราจะเห็นเลยว่ากระแสกดดันตำแหน่งรัฐมนตรีของสสภาคใต้ของพลังประชารัฐเมื่อมีกระแสการปรับครม.มีมาตลอดนะคะสสภาคใต้ของพลังประชารัฐเนี่ยพยายามที่จะสื่อสารมาตลอดว่าเฮ้ยเรามีสสตั้งกี่คน
ครับ ฮะ
ทำไมถึงไม่มีรัฐมนตรีในโควต้าของสสภาคใต้พลังประชารัฐเลยเพราะฉะนั้นในการปรับครม.รอบนี้ซึ่งมันจะเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ย
ครับ
เขาก็ต้องออกโรงแรงหน่อย
รถไฟเที่ยวสุดท้าย
เที่ยวสุดท้ายแล้ว
ทีนี้ จริงๆไอ้เรื่องแบบนี้เข้าใจได้
ค่ะ
แต่นี่พอมันไป พาด กับพรรคร่วมรัฐบาล
ถึงพรรคอื่น ค่ะ
ไปพูดถึงโควต้าของพรรคประชาธิปัตย์เขาอะไรต่างๆเหล่านี้แน่นอนนะมันก็เกิดแรงกระเพื่อมแล้วประชาธิปัตย์ก็อ้าวคือคุณจะทวงตำแหน่งในพรรคของคุณโควต้าของคุณก็เรื่องของคุณสิ
เพราะโควต้าของพลังประชารัฐเนี่ยมี2ตำแหน่งนะคะนั่นก็คือตำแหน่งของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ครับ
กับตำแหน่งของคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้เนี่ย มันก็ควรจะไปทวงในโควต้าตัวเองหรือเปล่า
คือไปกดดันกันในพรรคว่ากันไปบอกทำไมพรรคใต้มาแต่ว่าไอ้ส่วนของประชาธิปัตย์ที่เขา ตกลงกันมาแต่แรกแล้วก็ทำงานกันมาตลอดเนี่ยคือด้านหนึ่งเป็นเรื่องการเมืองด้วย
ค่ะ ค่ะ
อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องผลประโยชน์ของประชาชนด้วยคุณอันธิยาเพราะว่าลองนึกดูเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กันใหม่
ค่ะ
นะ คุณจุรินทร์ซึ่งวันนี้อยู่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะไปเจรจาเรื่องจะส่งไก่อะไรยังไงเนี่ยนะให้ซาอุหรือบอกว่าซาอุเฮ้ยเรามาร่วมทุนกันคือจะได้มาตรฐานตามที่เขาต้องการเลยเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ประชาชน
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เปลี่ยนรัฐมนตรีไปต้องไปเริ่มกันใหม่หรือเปล่าหรือยังไง
มันก็ต้องอย่างนั้นนะคะมันก็ต้องเริ่มใหม่
นะ นโยบาย ที่เกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตรอะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องไปเริ่มกันใหม่หรือไม่อย่างไรเพราะว่ารัฐมนตรีขึ้นมาใหม่ก็บอกอ๋อฉันก็ต้องมีแนวคิดของฉัน
ค่ะ ค่ะ เออ
อันนี้มันแนวคิดของประชาธิปัตย์ คืออย่าให้เรื่องการเมืองระหว่างนักการเมืองในพื้นที่นะ คือเรื่องนี้มันมี 2-3 เรื่องขบกันอยู่ 1เรื่องโควต้าในพลังประชารัฐของภาคใต้ 2เรื่องสู้กันระหว่าง
ค่ะ
นักการเมืองภาคใต้ระหว่างประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐ
และนี่คือพื้นที่นครศรีธรรมราช
นครด้วย นครนี้ก็เป็น เมื่อก่อนนี้เคยเป็นเมืองหลวงของประชาธิปัตย์ในภาคใต้นะทางการเมืองเนี่ยวันนี้ก็ถูกแบ่งมาตรงนู้นนั่นพลังประชารัฐเองก็ ต้องสู้กันคือสู้กันระหว่างพรรคกันไม่มีปัญหาแต่ว่ามันก็ต้องมีวงเล็บมีเส้นมีอะไรนะอย่าให้ไปกระทบประชาชนแบบนี้นะมันก็เกิดความ
อืม อืม
เนี่ยคุณชัยชนะบอกเอาอย่างนั้นเดี๋ยวเสนอเลยเสนอที่ประชุมพรรคให้ถอนตัวออกจากครม.อย่างนี้นะ อะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะแต่ส่วนการจะถอนหรือไม่ถอนเนี่ยนะคะอันนี้ก็เข้าใจว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของคุณชัยชนะเดชเดโชนะคะเพราะว่า
ครับ
ทางคุณสาธิตปิตุเตชะ ในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่ายังไม่ทราบเรื่องนี้ ที่คุณชัยชนะพูดถึงเรื่องการจะถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลยังไม่ทราบเรื่องนี้นะคะ แต่วันนี้จะมีการประชุมพรรคซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นข้อเรียกร้องส่วนตัวหรือเปล่า ถ้าเป็นข้อเรียกร้องส่วนตัวและเป็นความต้องการของสสก็ต้องเข้าสู่ที่ประชุมของพรรคแต่ส่วนข้อสรุปจะเป็นยังไงเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ